สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับ วันนี้มาตอบคำถามนะครับนะเช่นเคยนะในวิดีโอนี้นะครับหลายคนถามมาเลยครับว่ายางแตกลายงาเนี่ยอันตรายไหมสามารถขับได้ไหมนะทั้งที่สภาพดอกก็ยังเต็มเลยนะครับนะแต่ว่ายางมันแตกลายงาแล้วนะครับ จะสามารถใช้งานได้ต่อไปไหมนะครับนะมาฟังคำตอบกันเลยครับ
ถ้าสมมุติว่านะครับเราต้องการเอาไปแค่รับส่งลูกนะครับวิ่งแค่ปากซอยวิ่งแค่เข้าไปตลาดอะไรเงี้ยนะครับนะวิ่งไปกลับไปกลับไปกลับแค่นี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากครับนะยางจะแตกลายงาบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับนะถือว่าอยู่ในเมืองใกล้ ร้านซ่อมนะครับถ้ามันเกิดมันรั่วมันแตกอะไรแล้วเราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะครับนะสบายๆครับนะอย่างดีนะครับแค่มันแตกเนี่ย ผมเคยเจอนะครับนะประสบการณ์เลยก็คือมันแตกแก้มนะฮะ แต่เนื้อยางเนี่ยมันก็ จะยุบลงนะครับแต่ไม่ทำให้รถเสียศูนย์มากเนื่องจากใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับนะมันก็จะแค่ยางแบนปู๊ดแล้วเราก็เข้าข้างทางนะครับแล้วก็ไปอู่ไปร้านซ่อมร้านป่ายางอะไรก็ว่าไปนะครับนะ แต่ในกรณีที่ใช้ไม่ได้นะครับนั่นก็คือกรณีที่ ขับรถด้วยความเร็วสูง นะครับเป็นประจำนะแล้ววิ่งระยะทางไกลๆนะครับแค่ไหนไกลล่ะนะถ้าขึ้นหลัก100 กิโลนี่ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลแล้วนะครับนะพอระยะทางไกลปั๊บเนี่ยหน้ายางมันจะสัมผัสความร้อนเยอะนะครับพอสัมผัสความร้อนเยอะไอจุดที่มันแตกลายงาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพ นะครับพอเสื่อมสภาพการยึดเกาะของเนื้อยางมันก็จะเสื่อมสภาพลงนะพอเสื่อมสภาพลงก็มีโอกาสที่จะแตกจะรั่วระเบิดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันตรายนะครับถ้าจะวิ่งทางไกลนะเพราะฉะนั้นพิจารณาว่าช่วงใกล้ปีใหม่แล้วบางท่านเนี่ยจำเป็นต้องใช้รถทางไกล นะครับเปลี่ยน เถอะครับนะอาจจะใช้ยางที่ ราคาถูกหน่อย นะครับนะเช่นยางเส้นละ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นยางใหม่นะก็พอใช้ได้ครับนะแต่ไม่ดี นะครับไม่ดีมากนะแต่ว่าพอใช้ได้นะครับผมก็ยังใช้อยู่เลยนะครับนะ กับ เปลี่ยนยางที่สมรรถนะสูงแต่เส้นหนึ่งหลายตังค์ไปเลย นะครับนะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราออกทริปไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เรากลับมาใช้งานเป็นประจำเป็นแบบประเภทไหนนะครับถ้ากลับมาใช้งานเป็นประจำเนี่ยวิ่งทางไกลตลอดนะครับใช้ยางดีครับนะถ้ากลับมาแล้วแค่เอาวิ่งรับส่งลูกก็ยางถูกไปนะครับ
โดยสรุปนะครับนะก็จริงๆแล้วนะครับถ้าจะใช้จริงๆถามว่าได้ไหม มันก็ได้นะครับนะถ้าวิ่งวันหนึ่ง3โล2โล5โลอะไรประมาณนี้นะครับนะวิ่งระยะทางสั้นๆไม่เร็วนะครับนะย้ำนะครับไม่เร็วครับนะถ้าเร็วเมื่อไหร่ก็ จะย่ำแย่เมื่อนั้นเลยครับนะอาจจะประสบอุบัติเหตุได้เลยนะครับนะเนื่องจากว่ายางมันพร้อมที่จะระเบิดตลอดเวลา นะครับพร้อมที่จะแตกนะ ไอ้ยางแตกลายงาเนี่ยก็ยัง พอทำเนานะครับพอใช้ได้อยู่นะแต่ถ้ามันบวมมันอะไรเนี่ยนะครับอย่าใช้เลยนะครับเด็ดขาดเลยนะห้ามใช้เลยนะครับอันนั้นอันตรายสุดๆขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับทางไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ